สวัสดีครับก็พบกันอีกแล้วครับสำหรับ ช่องพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับ สำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่025นะครับ EP ที่25แล้วนะครับที่เรามาพบกันนะครับ สนใจพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับพระวังหน้า ช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ เบอร์เดียวกันนะครับ 0897043388 0897043388 นะครับสำหรับ EP นี้นะท่านที่ปิดมา5องค์นะครับเราก็จะแถม พระนะครับให้ท่านอีก1องค์นะครับ ปิดมา5องค์เราแถมพระนะครับพระสมเด็จ สวยๆให้ท่านนะครับ1องค์นะครับ สนใจก็ ทักเข้ามานะครับปิดได้นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 0897043388 นะครับ ปิดก็ปิดตามแถวนะครับแถวที่1องค์ที่เท่าไหร่นะครับแถวที่2องค์ที่เท่าไหร่นะครับ1แถวก็จะมี5องค์ด้วยกันนะครับแถวที่1องค์ที่1ถึงองค์ที่5นะครับ เราจะมีทั้งหมด9แถวนะครับ เพื่อการเสียเวลานะครับไปพบกับ แถวที่1องค์ที่1เลยนะครับแถวที่1องค์ที่1นะครับเป็นสมเด็จนะครับ ประดับพลอยนะครับ เป็นเนื้อแก้วลูกปิดทองนะครับสวยงามนะครับ200 บาททุกองค์นะครับแถวที่1องค์ที่1นะครับ เป็นสมเด็จประดับพลอยนะครับ200 บาททุกองค์นะครับแถวที่1องค์ที่1ต่อไปพบกับแถวที่1องค์ที่2นะครับแถวที่1องค์ที่2ก็เป็นสมเด็จประดับพลอยเช่นเดียวกันนะครับ สวยงามนะครับ แถวที่1องค์ที่2นะครับเป็นสมเด็จประดับพลอยนะครับ ด้านหลังก็ สวยงามนะครับ ปิดทองด้วยนะครับปิดทองด้วยนะครับแถวที่1องค์ที่2นะครับ แถวที่1องค์ที่2นะครับ ต่อไปแถวที่1องค์ที่3นะครับสวยงามเช่นเดียวกันนะครับประดับพลอยนะครับ ประดับพลอยนะครับ แถวที่1องค์ที่3นะครับทุกองค์200 บาทนะครับ ทุกองค์200 บาทนะครับสวยงามนะครับ เขียวเหนียวซับเลยนะครับทั้ง3องค์เลยนะครับ แถวที่1องค์ที่3นะครับ ต่อไปแถวที่1องค์ที่4นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ สมเด็จประดับพลอยนะครับแถวที่1องค์ที่4นะครับ แถวที่1องค์ที่4นะครับแถวที่1องค์ที่4 ด้านหลังก็สีเขียวเหมือนกันนะครับ มีประดับพลอยอยู่4องค์ด้วยกันนะครับสำหรับ EP ที่25นี้นะครับ EP 025นะครับสมเด็จประดับพลอยมีอยู่4องค์ด้วยกันนะครับ แถวที่4องค์ที่4แถวที่4องค์ที่5นะครับเป็นสมเด็จ หน้าหมอนนะครับสมเด็จหน้าหมอน นะครับ เป็นสมเด็จหน้าหมอนนะครับ แถวที่1องค์ที่5นะครับ แถวที่1องค์ที่5นะครับแถวที่1องค์ที่5นะครับ แถวที่1องค์ที่5นะครับสมเด็จหน้าหมอนนะครับ ต่อไปแถวที่2นะเลยทราบนะฮะ แถวที่2ถึงแถวที่7นะครับเป็นแม่เหล็กดูดติดทุกองค์นะครับแถวที่2ถึงแถวที่7แม่เหล็กดูดติดทุกองค์นะครับ แถวที่2ถึงแถวที่7นะครับแม่เหล็กดูดติดทุกองค์นะครับต่อไปแถวที่2องค์ที่1นะครับเป็นสมเด็จเหล็กไหลนะครับ พิมพ์แหวกม่านนะครับองค์นี้นะครับ โทนออกสีเหลืองนิดๆนะครับสวยงามนะครับสมเด็จนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ แถวที่2องค์ที่1นะครับเป็นสมเด็จ เหล็กไหลนะครับ พิมพ์แหวกม่านนะครับออกโทนสีเหลืองนะครับนิดๆนะครับเหลืองสวยงามนะครับ ต่อไปแถวที่2องค์ที่2ก็เป็นสมเด็จแหวกม่านอีก องค์นะครับแต่องค์นี้ออกสีม่วงๆนะครับเหลือบสีม่วงสวยงามเลยนะครับ แถวที่2องค์ที่2นะครับสมเด็จ เหล็กไหลนะครับสมเด็จเหล็กไหลเหล็กดูดติดนะครับ สมเด็จเหล็กไหลนะครับ พิมพ์แหวกม่านนะครับแถวที่2องค์ที่2นะครับ ต่อไปแถวที่2องค์ที่3นะครับ เป็นสมเด็จเหล็กไหลอีกนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์พระประธานนะครับพิมพ์พระประธานนะครับ แถวที่2องค์ที่3นะครับ ด้านหลังนะครับออกสีม่วงๆนะครับองค์นี้นะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ แถวที่2องค์ที่3นะครับ ต่อไปแถวที่2องค์ที่4นะครับเป็น สมเด็จเหล็กไหลเช่นเดียวกันนะครับพิมพ์พระประธานนะครับ แถวที่2องค์ที่4นะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ แถวที่2องค์ที่4นะครับ ต่อไปแถวที่2องค์ที่5นะครับ เป็นสมเด็จเหล็กไหลพิมพ์ไกเซอร์นะครับ ไกเซอร์นะครับ ด้านหน้านะครับด้านหลังนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ แถวที่2องค์ที่5นะครับ แถวที่2องค์ที่5สนใจ สมเด็จเหล็กไหลนะครับแถวที่2นะครับทั้งแถวนะครับ แถวที่2องค์ที่5นี่เป็นพิมพ์ไกเซอร์นะครับไกเซอร์ นะครับ ต่อไปแถวที่3องค์ที่1นะครับเป็นสมเด็จกลิ่งนะครับสมเด็จกลิ่งนะฮะสมเด็จกลิ่ง นะครับสมเด็จกลิ่งนะครับ หลังออกจะนูนๆนะครับกิ่งดังนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ แถวที่2ถึงแถวที่7นี่แม่เหล็กดูดทุกองค์นะครับแม่เหล็กดูดติดทุกองค์นะครับ แถวที่3องค์ที่1นะครับสมเด็จกลิ่งนะครับเนื้อออก น้ำตาลน้ำตาลนะครับ แดงๆต่อไปแถวที่1องค์ที่2เป็นสมเด็จกิ่งอีกเช่นเดียวกันนะครับ เป็นสมเด็จกลิ่งนะครับ กลิ่งดังทุกองค์นะครับ เป็นสมเด็จกลิ่งนะครับ แถวที่3องค์ที่2นะครับ เป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับสวยงามนะครับ แถวที่3องค์ที่3นะครับเป็นสมเด็จกิ่งเช่นเดียวกันนะครับ กิ่งดังดีมากเลยนะครับ เป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มเช่นเดียวกันนะครับ ชื่นชอบสมเด็จ กลิ่งนะครับ แถวที่3องค์ที่3นะครับเกศทะลุซุ้มนะครับ ต่อไปแถวที่3องค์ที่4นะครับสมเด็จกลิ่งเช่นเดียวกันนะครับแถว แม่เหล็กดูดติดทุกองค์นะครับแม่เหล็กดูดติดทุกองค์นะครับสำหรับสมเด็จกลิ่งนะครับ องค์นี้จะออกสีคล้ำๆนิดนึงนะครับ เกศทะลุซุ้มเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหลังนะครับ แถวที่3องค์ที่4นะครับ ต่อไปแถวที่3องค์ที่5นะครับเป็นสมเด็จกลิ่งนะครับเนื้อออก โทนดำนิดนึงนะครับองค์นี้นะครับสีดำนะครับ แถวที่3องค์ที่5นะครับองค์ที่5แล้วนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะฮะดูดติดทุกองค์นะครับสำหรับสมเด็จกลิ่งนะครับ แม่เหล็กดูดติดทุกองค์นะครับ แถวที่3องค์ที่5นะครับ ออกขรึมคำนิดนึงนะครับออกดำต่อไปแถวที่4องค์ที่1นะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ <coughs> ขอโทษครับ เป็นสมเด็จนะครับ พิมพ์พระประธานนะครับด้านหลังเป็นโบตันนะครับหลังเป็นโบตันนะครับแถวที่4องค์ที่1นะครับแถวที่4องค์ที่1นะครับเป็นสมเด็จลายโบตันนะครับ แถวที่4องค์ที่1ต่อไปแถวที่4องค์ที่2นะครับ องค์นี้ก็แม่เหล็กดูดติดนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับแถวที่4องค์ที่2เป็นสมเด็จเกศทะลุซุ้มนะครับ องค์ดำนะครับ เกศทะลุซุ้มองค์ดำนะครับ หลัง ดอกบัวตันเหมือนกันครับลายบัวตันเหมือนกันนะครับ แถวที่4องค์ที่2นะครับแถวที่4องค์ที่2นะครับสมเด็จ เกศทะลุซุ้มหลัง ลายดอกบัวตันนะครับบัวตันนะครับ นะครับโทษ นะครับ แถวที่4องค์ที่2นะครับต่อไปแถวที่4องค์ที่3นะครับ เป็นสมเด็จดำนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับเป็นพิมพ์ พุทธซ้อนนะครับพุทธซ้อนนะครับองค์นี้พุทธซ้อนนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ พุทธซ้อนนะครับแถวที่4องค์ที่3นะครับ ต่อไปแถวที่4องค์ที่4นะครับองค์นี้ แม่เหล็กก็ดูดติดเช่นกันนะครับ เป็น พุทธซ้อนเหมือนกันนะครับพุทธซ้อนเหมือนกันนะครับ ด้านหน้านะครับ พุทธซ้อน ขาสิงนะครับพุทธซ้อนขาสิง แถวที่4องค์ที่4นะครับ ต่อไปแถวที่4องค์ที่5นะครับเป็น สมเด็จดำนะครับมีหมุดนะครับองค์นี้มีหมุดนะครับมีหมุดนะครับพิมพ์แหวกม่านนะครับ สมเด็จแหวกม่านสีดำนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ แหวกม่านสีดำนะครับ แถวที่4องค์ที่5นะครับ ต่อไปพบกับแถวที่5องค์ที่1ครับเป็นสมเด็จวัดพระแก้วนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ สวยงามมากนะครับองค์นี้นานๆจะได้เจอนะครับ สมเด็จวังหน้านะครับวัดพระแก้วนะครับองค์นี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหน้ามีหมุดนะครับบนเศียรนะครับมีหมุดนะครับหมุด เก่ามากนะครับองค์นี้ แถวที่5องค์ที่1นะครับสมเด็จ วังหน้าวัดพระแก้วนะครับองค์นี้นะครับ นานๆจะได้พบได้เจอนะครับพิมพ์นี้นะครับ แถวที่5องค์ที่1ต่อไปแถวที่5องค์ที่2นะครับ แถวที่5องค์ที่2เป็นสมเด็จดำอีกองค์หนึ่งนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ แม่เหล็กดูดติด ท่านชื่นชอบนะครับสมเด็จดำนะครับ แถวที่5องค์ที่2นะครับเกศทะลุซุ้มนะครับ แถวที่5องค์ที่2นะครับ ต่อไปแถวที่5องค์ที่3นะครับเป็นสมเด็จดำอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นสมเด็จดำนะครับ เกศทะลุซุ้มเช่นเดียวกันนะครับท่านที่ชื่นชอบสมเด็จ ดำนะครับ ตรงนี้ก็แม่เหล็กดูดติดนะครับแม่เหล็กดูดติดเช่นกันนะครับ แถวที่5องค์ที่3นะครับ แถวที่5องค์ที่3นะครับ ต่อไปแถวที่5องค์ที่4ก็เป็นสมเด็จดำอีกองค์นะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ มีผงตะไบทองด้วยนะครับองค์นี้นะครับมีผงตะไบทองนะครับ มีทุกองค์นะครับ <laughs> ผมก็ลืม นั่นไปนะครับลืมแนะนำไปนะครับองค์นี้ นะครับ สวยงามนะครับแถวที่5องค์ที่4นะครับ ด้านหลังนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ ดูดติดทุกองค์นะครับตั้งแต่แถวที่2ถึงแถวที่7เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อก็เบอร์เดิมนะครับ 0897043388 0897043388 นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ200 บาททุกองค์นะครับปิดมา5องค์เรามีพระแถมให้ท่านอีก1องค์นะครับปิด5องค์แถมให้1องค์นะครับ แถวที่5องค์ที่4ต่อไปแถวที่5องค์ที่5นะครับเป็นสมเด็จสีดำอีกเช่นกันนะครับ โรยผงตะไบทองนะครับแต่องค์นี้เป็นพิมพ์ยอดขุนพลนะครับ พิมพ์ยอดขุนพลนะครับ นะครับมีผงตะไบทองนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ แถวที่5องค์ที่5นะครับ แถวที่5องค์ที่5นะครับมีผงตะไบทองด้วยนะครับ พิมพ์ยอดขุนพลนะครับ ต่อไปแถวที่6องค์ที่1นะครับแถวที่6องค์ที่1นะครับ เป็นสมเด็จสีเขียวนะครับมีหมุดอยู่กลางทรวงอก2เม็ดเลยนะครับองค์นี้นะครับ สมเด็จนะครับหลังพระบาทนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ ตั้งแต่แถวที่2ถึงแถวที่7นี่แม่เหล็กดูดติดทุกองค์นะครับ แถวที่7แถวที่6องค์ที่1นะครับแถวที่6องค์ที่1นะครับสีเขียวนะครับ ต่อไปแถวที่6องค์ที่2นะครับเป็นสมเด็จ ออกโทนสีเหลืองนะครับมีหมุดอยู่กลางหน้าอกเลยนะครับ ด้านหลังก็ มีพระบาทนะครับมีพระบาทไม่ได้หลุดติดนะครับไม่ได้หลุดติดทุกองค์นะครับ200 บาททุกองค์นะครับปิด5องค์แถมให้ท่าน1องค์ นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 0897043388 นะครับแถวที่6องค์ที่2นะครับ ต่อไปแถวที่6องค์ที่3นะครับ ออกโทนสีดำนะครับมีหมุดอยู่กลางอกเหมือนกันนะครับแถวที่6องค์ที่3นะครับด้านหลังก็รอยพระบาทนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ รอยพระบาทนะครับ เนื้อหามวลสารเก่าๆเลยนะครับ แถวที่6องค์ที่3นะครับ ต่อไปแถวที่6องค์ที่4นะครับ เป็นสมเด็จ เนื้อออกโทน สีแดงนิดๆนะครับ มีหมุดอยู่กลางหน้าอก2หมุดเลยนะครับสำหรับองค์นี้นะครับแถวที่6องค์ที่4หลังก็พระบาทเช่นเดียวกันนะครับหลังพระบาทนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ แถวที่6องค์ที่4นะครับ ต่อไปแถวที่6องค์ที่5นะครับเป็นสมเด็จ คะแนนนะครับคะแนนไกเซอร์นะครับ สมเด็จคะแนนไกเซอร์นะครับ ด้านหลังนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ สมเด็จคะแนนไกเซอร์องค์นี้นะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่6องค์ที่5นะครับ ต่อไปแถวที่6องค์ที่1นะครับ ไอ้แถวที่7องค์ที่1ประทานโทษนะครับแถวที่7องค์ที่1นะครับเป็นพระ พิมพ์ สวยๆนะครับ พิมพ์พุทธชินราชนะครับพิมพ์พุทธชินราชนะครับออกสีน้ำเงินนะครับ ออกสีน้ำเงิน แม่เหล็กดูดติดนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ แถวที่7องค์ที่1นะครับ หน้าตาคมชัดมากเลยนะครับองค์นี้นะครับ มีหูมีตาเลยนะครับแถวที่7องค์ที่1สีน้ำเงินนะครับ ต่อไปแถวที่7องค์ที่2นะครับเป็นพิมพ์พุทธชินราชเช่นเดียวกันนะครับ องค์นี้ หน้าตาก็พอชัดเจนนะครับ มีหมุดอยู่กลางอกนะครับ1หมุดนะครับออกสี โทนน้ำตาลนะครับองค์นี้ นะครับออกแดง นิดๆนะครับด้านหลังนะครับ หลังเรียบนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ สมเด็จนะครับ หน้าตาคมชัดนะครับหน้าตาคมชัดนิดหน่อยนะครับองค์แรกจะชัดกว่านะครับ แถวที่7องค์ที่2นะครับต่อไปแถวที่7องค์ที่3นะครับ ออกโทนสีเขียวนะครับองค์นี้นะครับ มีหมุดอยู่กลางหน้าอกนะครับ ดวงเห็น ที่พระพักก็จะเห็นดวงตานะครับ แถวที่7องค์ที่3นะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับแถวที่7องค์ที่3ต่อไปแถวที่7องค์ที่4นะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ ชินราชเหมือนกันนะครับมีหมุดหน้าอกนะครับ ดวงตาพอเห็นนะครับพระพักมีดวงตาพอเห็นชัดนิดๆนะครับ แถวที่7องค์ที่4นะครับ ต่อไปแถวที่7องค์ที่5นะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ พุทธชินราชเช่นเดียวกันนะครับมีหมุดนะครับ มีดวงตานะครับ มีหมุดอยู่กลางหน้าอกแม่เหล็กดูดติดนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ แถวที่7องค์ที่5นะครับ มีรอยบิ่นนิดหน่อยนะครับ แถวที่7องค์ที่5นะครับตั้งแต่แถวที่2ถึงแถวที่7เนี่ยแม่เหล็กดูดติดทุกองค์นะครับแม่เหล็กดูดติดทุกองค์ย้ำนะครับ ต่อไปแถวที่8องค์ที่1นะครับเป็นสมเด็จ หูไหนะครับเป็นสมเด็จหูไห นะครับ เป็นสมเด็จหูไหนะครับเก่าๆเลยนะครับ แถวที่8องค์ที่1นะครับเป็นสมเด็จหูไหนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่8องค์ที่1ต่อไปแถวที่8องค์ที่2เป็น สมเด็จเรืองแสงนะครับ พิมพ์พระประธานนะครับแถวที่8องค์ที่2นะครับ เรืองแสงในที่มืดนะครับ แถวที่8องค์ที่2ครับ มีหมุดข้างหลัง2นะครับ แถวที่8องค์ที่2นะครับ ต่อไปแถวที่8องค์ที่3เป็นสมเด็จเรืองแสงพิมพ์ ยอดขุนพลนะครับ นะครับ ด้านหลังมีหมุดนะครับ เรืองแสงยอดขุนพลนะครับ เรืองแสงที่มืดนะครับ แถวที่8องค์ที่3นะครับ แถวที่8องค์ที่4ก็เป็นสมเด็จเรืองแสงอีก พิมพ์หนึ่งนะครับขลัวโตนะครับองค์นี้ขลัวโตนะครับแถวที่8องค์ที่4นะครับแถวที่8องค์ที่4นะครับแถวที่8องค์ที่4นะครับ ต่อไปแถวที่8องค์ที่5นะครับ แถวที่8องค์ที่5นะครับเป็นสมเด็จเรืองแสงอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ นะครับแถวที่8องค์ที่5นะครับ ข้างหลังมีเม็ดพระธาตุนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ แล้วองค์นี้มีข้างหลังด้านหลังเป็นพระธาตุนะครับเม็ดพระธาตุนะครับ แถวที่8องค์ที่5นะครับ ต่อไปแถวที่9นะครับ องค์ที่1นะครับเป็นสมเด็จ บนระฆังนะครับสมเด็จบนระฆังนะครับ แถวที่9องค์ที่1นะครับแถวที่9องค์ที่1นะครับ ด้านหลังมี ปิดทองนะครับปิดทองนะครับ ด้านหน้าก็มีนะครับปิดทองนะครับ ลงรักปิดทองนะครับสมเด็จ บนระฆังนะครับสมเด็จประทับบนระฆังนะครับแถวที่9องค์ที่1นะครับ ต่อไปแถวที่9องค์ที่2เช่นเดียวกันนะครับเป็นสมเด็จ บนระฆังเช่นเดียวกันนะครับองค์นี้ ปิดทองมาด้วยนะครับลงรักปิดทองมานะครับแถวที่9องค์ที่2นะครับ นะครับแถวที่9องค์ที่2นะครับสมเด็จบนระฆังนะครับ ทุกองค์200 บาทหมดนะครับพร้อมส่งนี่หมายถึงว่าเราส่งให้ฟรีนะครับ200 บาทนี้เราจัดส่งให้ท่านด้วยนะครับ ปิดมา5องค์เราแถมพระให้ท่านอีก1องค์นะครับ แถวที่9องค์ที่2นะครับองค์นี้ต่อไปแถวที่9องค์ที่3เป็นสมเด็จ เป็นพระนางพญานะครับ เป็นพระนางพญาพิมพ์นครไทยนะครับกรุนครไทยนะครับ ออกสีเขียวๆนะครับ องค์นี้นะครับมีกลิ่งนะครับ กลิ่งดังนะครับมีกลิ่งนะฮะองค์นี้มีกลิ่งนะครับ สมเด็จนางพญานะครับกรุนครไทยนะครับ กรุนครไทยนะครับ นางพญากรุนครไทยนะครับมีกลิ่งนะครับมีกลิ่งนะครับองค์นี้มีกลิ่ง แถวที่9องค์ที่3ต่อไปแถวที่9องค์ที่4นะครับก็เป็น พระนางพญาอีกองค์นึงนะครับ มีกลิ่งเช่นเดียวกันนะครับองค์นี้ก็มีกลิ่งนะครับกลิ่งดังนะครับ นางพญากรุนครไทยนะครับแถวที่9องค์ที่4นะครับ แถวที่9องค์ที่4ครับ มีกลิ่งนะครับองค์นี้นะครับ ต่อไปแถวที่9องค์ที่5องค์สุดท้ายสำหรับ EP 25 นี้นะครับก็เป็น นางพญากุนครไทยเช่นเดียวกันนะครับองค์นี้ออกโทนสีคล้ำๆดำนิดนึงนะครับ แถวที่9องค์ที่5นะครับองค์สุดท้ายสำหรับ EP 25นะครับ สนใจนะครับ ปิดขึ้นมาได้นะครับตาม หมายเลขนะครับ แถวที่เท่าไหร่องค์ที่เท่าไหร่ก็ปิดกันมานะครับองค์นี้แถวที่9องค์ที่5นะครับ สมเด็จ พระนางพญานะครับกรุนครไทยนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับ EP 25 ก็ จบแค่นี้นะครับเราไปพบ EP 26 ในวันเสาร์นะครับ ช่องทางการติดต่อก็เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 0897043388 0897043388 ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านที่ปิดเข้ามานะครับขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับ EP นี้ต้องขอเอาคำว่าสวัสดีครับ